วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมศักดิ์ศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตการประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร ได้ทำการยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทในฐานะประธานกรรมาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อขอให้พิจารณาในกรณีคลิปเสียง ระหว่างนายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือแรมโบ้อีสาน กับนางจุรีพรสินธุภัย ข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการรับเงิน สิบห้า ล้านบาท เพื่อนำไปใช้ในการเลือกตั้งโดยทั้งนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ได้กล่าวว่า คดีนี้ง่ายๆ เอาเท้าเขี่ยก็เรียบร้อย เพราะเจ้าตัวนั้นสารภาพหมดแล้ว ใครจะเชื่อให้เด็กป หนึ่ง ฟังก็ยังบอกว่าพูดจริง แต่บุคคลที่อยู่เบื้องหลังนายเสกสกลนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เปิดยุทธการจัดการเรื่องนี้ขึ้นมา และนายเสกสกลก็ได้มาก่อเรื่องราวนี้เกิดขึ้นโดยทางนี้นายสมชายก็ได้กล่าวว่าคลิปเสียงดังกล่าวน่าจะเข้าข่ายการกระทำความผิดหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ การทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งในเรื่องของการซื้อเสียง การแจ้งรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งที่เป็นเท็จ รวมถึงใช้ตำแหน่งหน้าที่ในฐานะข้าราชการการเมือง เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษ จึงได้นำข้อมูลทั้งหมดมายื่นเรื่อง เพื่อทำให้เกิดความจริง และลงโทษผู้กระทำผิดต่อไป